ยังไงน้องเพลงก็ต้องไปบึงกาฬ เงื่อนไขในสัญญา ต่อไปนี้เราก็จะทำให้ชัดเจนมากขึ้น
เป็นหยังคือถอนหายใจพี่น้อง หนักใจแทนเด็กน้อยเนาะ ที่ต้องเลือกนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม FC คนมักหมอลำนะครับ เป็นหยังวะติ ผมคือถอนหายใจตอนต้นนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ต้องเดินต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือสรุปนะครับ สรุปแล้วว่าเพลงพิมพ์ลดาสิไปจั่งใดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมสิเอาลงไว้ให้เบิ่งนะครับ ว่าแพรวพราวแสงทองกับเพลงพิมพ์ลดาได้ออกมาชี้แจงไว้จั่งใดแน่นะครับ เต็มๆนะครับ แต่ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับ ขอเว้าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เป็นหยังวะติ ผลกระทบ เพราะผลกระทบนะครับ เพราะผลกระทบจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือเด็กน้อยหลายคนนะครับ จากค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ก็เริ่มแบบหนักใจ คือต่างคนต่างหนักใจตอนนี้ว่า สิไปทางนั้นก็ย้านทางนี้เสียใจ สิไปทางนี้ก็ย้านทางนั้นเสียใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องมีทางออก ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ อย่างเมื่อกลางวันนะครับ หมอลำฝ่ายชายเนาะ นักร้องฝ่ายชายคนหนึ่งนะครับ ไปตามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เลือกที่จะไปอยู่กับแพรวพราวแสงทองนะครับ เพราะว่าแพรวพราวแสงทองเป็นคนเฮ็ดเพลงให้ว่าซั่นเถาะ เป็นคนดูแลตั้งแต่ต้น ก็เลยขอออกจากโตเกียวมิวสิกไปอยู่กับแพรวพราวแสงทอง แต่ในส่วนของน้องเพลงนะครับ น้องเพลงพิมพ์ลดาถือว่าเป็นคนบุกเบิกให้คนฮู้จักโตเกียวมิวสิกก็ว่าได้นะครับ เอาจั่งซี้ซะ เป็นคู่บุญ คู่บุญ เอาซะว่าเป็นนักร้องคู่บุญของค่ายโตเกียวมิวสิกมาตั้งแต่มื้อแรกก็ว่าได้ เพราะอิหยังวะติ เพลงบั้งไฟแสงเนาะพี่น้อง ทั่วประเทศได้ฮู้จักเพลงพิมพ์ลดา ได้ฮู้จักโตเกียวมิวสิก เพราะบั้งไฟแสงนะครับ นั่นแหละครับ พอฮอดมื้อนี้แล้วสรุปจั่งใด เอ้า มื้อนี้หมอลำ ขณะที่วงแสงทองก็ยังอยากไปอยู่นะครับ แต่ก็ยังอยากร้องเพลงอยู่กับโตเกียวมิวสิก เพราะว่าสัญญาอยู่กับโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วเขาสิเอาจั่งใดกันพี่น้อง บาดอันนี้ ที่ผมฟังมาคร่าวๆนะ คือ ถ้าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานคนใดอยากจ้าง อยากให้น้องไปนะครับ อยากให้น้องเพลงไป ต้องไปดีลงานกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อาจจะจ้างเพิ่มหรือจั่งใด หรือจ่ายเงินเพิ่มหรือจั่งใด อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาอยู่สังกัดโตเกียวมิวสิก เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนดูแลนะครับ เห็นบ่ ปัญหาตามมาคืออิหยัง เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสิจ้างงาน ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากเดิม คือจ้างวงคือจบเลย เป็นการโปรโมทศิลปินในวงโตเกียวมิวสิกไปในตัว แต่ตอนนี้คือแยก แยกแล้วผลกระทบตามมาคือหยัง นอกจากนักร้องมีผลกระทบแล้วนะครับ สอง เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมีผลกระทบอีก บาดนี้ เด็กน้อยในวง แม่นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ ต้องคิดดีๆ ไตร่ตรองดีๆ นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้มันจะบ่เกิดขึ้นเลย ปัญหาที่ตามมาภายหลัง มันจะบ่เกิดขึ้นเลย ถ้าเกิดว่าเฮาคิดให้มันรอบคอบนะครับ ก่อนสิเฮ็ดหยังลงไปนะครับ บัดทีนี้นักเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน อยากได้อยู่นักร้องน่ะ อยากได้ แม่นบ่พี่น้อง อยากได้ เพราะว่าผู้ใด ถ้าเป็นตัวดูดนะครับ FC มาเบิ่งหลาย คนเบิ่งหลาย เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเขาอยากจ้าง แม่นบ่ พอขาดนักร้องคนนี้ไปแล้ว เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเขาบางเจ้านะครับ อันนี้ผมว่าบางเจ้าเขาก็บ่อยากจ้าง แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าบ่ ซึ่งในความคิดของผมนะ เอ๊ะ มันเป็นไปได้บ่ คุยกันคนละครึ่งทางเนาะ พี่น้อง คนละครึ่งทางนะครับ แต่งานเก่าผมบ่รู้นะครับ งานเก่าที่เคยจ้างเคยจองตั๋ว คือมีแผนอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือมื้อใดผู้ใหญ่บ้านขึ้น มื้อใดที่เพลงพิมพ์ลดาไปขึ้นจั่งซี้ อันนี้เขาสิคิดเงินเพิ่มหรือเป็นจั่งใด อันนี้ผมบ่รู้นะครับ อันนี้ต้องให้ผู้บริหารเขาเป็นคนจัดการเองเนาะ แต่เฮามาเว้าในส่วนของเพลงพิมพ์ลดามื้อเนี่ยนะครับ หลังจากมื้อวานเนี่ยที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาไปเบิ่งที่ที่จะไลฟ์สตรีมไลฟ์ครั้งที่ 1 นะครับ ของโตเกียวมิวสิก ซึ่งเมื่อวานนี้ยังกำกวมอยู่ว่าสิเอาจั่งใดนะครับ ว่าวันที่ 3 นี่สิมาบ่หรือบ่มาหรือจั่งใดนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่เขาจ้างไว้อยู่บึงกาฬ ก็อยากให้เพลงพิมพ์ลดาไป ส่วนโตเกียวมิวสิก ถ้าบ่มีเพลงพิมพ์ลดา คือตัวชู ว่าง่ายๆ เขาตัวชูโรงตอนนี้คือเพลงพิมพ์ลดา ถ้าบ่มีตัวชูโรง งานมันสิกร่อยบ่หรือจั่งใดนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือได้ข่าวมาว่าได้ทั้งสองทางนะครับ อันดับแรกอาจจะไปสตรีมมิ่งไลฟ์กับโตเกียวมิวสิกก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ไลฟ์ขอนแก่นแล้วเดินทางไปบึงกาฬ บ่แม่นใกล้ๆ นะครับพี่น้องนะ อีหลี อาจจะช้าแน่เขาว่า ไปแน่ ไปช้า ไปช้าคือไปจักโมงบาดอันนี้ เอ้า อันนี้ผมบ่รู้นะครับ เขาบริหารจั่งใดบ่รู้ แต่จากบ้านผมวานรนิวาสไปบึงกาฬนี่ก็ประมาณ 100 กว่าโล แต่จากขอนแก่นไปบึงกาฬนี่ก็ 100 กว่าโลคือกันครับพี่น้อง เผลอๆ 200 เนาะ 200 ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เอาเบิ่งเอา แล้วผมบ่รู้นะ สิมีปัญหาบ่ระหว่างไลฟ์นะครับ ผู้ลางคนก็อยากให้ตัวชูโรงหรือว่าคนดึงกระแสนี่อยู่ท้ายๆ แม่นบ่พี่น้อง มันจั่งม่วนแม่นบ่ล่ะ ถ้าเป็นผมให้ขึ้นเลยมันก็บ่แม่นเด้ล่ะ แม่นบ่พี่น้อง อย่างเป็นผม ผมก็อยากให้พู้นแหล้ว ขึ้นสักเที่ยงคืนตี 1 พู้นแหล้ว แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ให้เขาตัดสินใจเองเนาะ เฮาบ่สามารถที่จะไปก้าวก่ายตรงนั้นได้นะครับ เฮาเป็นแค่คนเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ อันใดที่ผมเว้าบ่ถูกใจไผหรือบ่เหมาะบ่ควรนะครับ พี่น้องติชมมาได้นะครับ แล้วผมก็ขอประทานอภัยขอโทษไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเพจผมนำเด้อครับ เพจคนมักหมอลำกับ YouTube คนมักหมอลำนะครับ ผมฝากไว้นำเด้อครับ สุดท้ายนี่ไปเบิ่งคลิปเต็มๆ นำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แพรอยู่กับน้องเพลงนะคะ คือก็บางคนก็คือลังเลทั้งเจ้าภาพทั้งกลุ่มปิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เพิ่นจะจัดของโตเกียววันที่ 3 นะคะ ก็คือแบบใดอะไรยังไง คือตอนเนี้ยคุณแม่ที่ผ่านมายังบ่ทันได้คุยกันเลย เห็นแต่บอกว่าเพิ่นจะไลฟ์สดวันที่ 3 แต่แน่นอนคือยังไงน้องเพลงก็อยู่โตเกียวมิวสิก จั่งใดน้องเพลงก็ปฏิเสธบ่ได้ที่จะบ่ไป ยังไงวันที่ 3 น้องเพลงก็ต้องไปไลฟ์สดกับโตเกียวมิวสิก แต่เจ้าภาพที่จ้างไว้อยู่บึงกาฬ ยังไงน้องเพลงก็ต้องไปบึงกาฬเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือวันที่ 3 นะคะ เจ้าภาพก็คือมั่นใจได้เลยว่า น้องอาจจะไปช้าแต่น้องก็ไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือบอกไว้ แต่เงื่อนไขในสัญญาต่อไปนี้เราก็จะทำให้ชัดเจนมากขึ้นว่าในวงเจ้าภาพจ้างเนี่ยมีใครบ้าง และก็มีน้องเพลงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้มันก็จะเป็นการส่งคิวเก่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่จะเบิ่งว่าคิวน้องเพลง แล้วก็คิวพ่อบิ๊กมีวันไหนบ้างที่จะได้มาขึ้นเวที แต่ต่อไปนี้ก็ต้องเจ้าภาพก็ต้องขึ้นอยู่กับนายห้างบิ๊กแล้วว่าถ้าจ้างน้องเพลงเพิ่ม เพิ่นจะคิดเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเพลงน่ะเซ็นสัญญากับพ่อบิ๊กตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็แจ้ง FC แฟนคลับ เอ้า ทำไมจะร้องไห้ <laughs> น้องก็รักทั้งสอง รักทั้งสอง FC บางคนก็รักทั้งสองคนนั่นแหละ เฮาก็บ่ได้ไปโกรธไปเกลียดไปซังอิหยังกัน แต่เราก็ร่วมงานกันได้เหมือนเดิม เพราะว่าสถานะมันก็เป็นพ่อแม่ของลูกเหมือนเดิมแหละ ก็ตามที่พี่น้องเห็นในสื่อในหยังนะคะ บ่ต้องไปซีเรียสพี่น้องค่ะ อยู่กับครอบครัวของใครของเรานั่นแหละ ให้มันดีที่สุดเนาะ เจ้าก็บ่ต้อง move on กันได้แล้วเนาะ บ่ต้องฮ้องไห้หรือว่าอีหยัง แต่เข้าใจว่าทุกคนก็รู้สึกว่าอกหักทั่วประเทศ หรือว่าเสียใจ อยากให้แบบว่ากลับมาหากันอนา